สวัสดีค่ะ นัด MG นครหลวงสาขานครปฐม สำหรับวันนี้นัดจะมาแนะนำกระบะ 4 ประตู MG รุ่น MG Extender Double Cab รุ่นนี้เป็นรุ่น X รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีด เครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ แรงม้า 161 แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลรุ่นนี้สามารถเติม B20 ได้ มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ รุ่นนี้เป็นล้ออัลลอย 16 นิ้ว มีระบบ iSmart ให้ด้วยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวาง มีแอร์หลังให้ด้วย เบาะจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีทูโทน ภายในสีดำ มีปุ่มพุชสตาร์ทหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ราคาขายอยู่ที่ 889,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพ ใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาท รับรถได้เลย ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้ มีบริการทำสัญญาพร้อมส่งมอบรถถึงบ้านฟรี ติดต่อนัดได้ที่เบอร์ 0615985846 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ